รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่มีบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกรับฟังได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพ จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิตอล
เช้า วันนี้ถือว่า เป็นสิ่งที่ดีของทุกคนทุกท่านและน้องๆลูกหลานด้วยนะครับ ที่ได้มาอบรม CPR เพราะโครงการ CPR เนี่ย เป็นโครงการที่ทำถวายพระเจ้าอยู่หัวของเราครบ6 รอบ 72 พรรษานะครับ โดยดำริของ ปลัดกทมนะครับ แล้ววันที่ผมไปอบรมที่กทมเนี่ยราชเลขาส่วนพระองค์นะครับ ก็มาดูงานโดยที่ไม่ได้บอกกล่าวนะครับ อยากให้ชุมชนทุกชุมชนนะครับ ได้ ปฐมพยาบาลเบื้องต้นต้องสังเกตนะครับ เวลากว่ารถพยาบาลจะมาเนี่ยคนที่ช่วยท่านได้ดีสุดคือคนที่ใกล้ตัวท่าน คนในครอบครัวของท่านนะครับ แต่อย่างน้อยให้เรารู้จากวิธีการรู้จักการติดต่อสื่อสารสำหรับขั้นตอนต่างๆ เพื่อจะช่วยชีวิต และมีการทำความมีอุปกรณ์มาครบแล้ววันนี้เดี๋ยวเราว่ากันครับเดี๋ยวก็จะเปิดรายการเดี๋ยวให้ท่าน หัวหน้าวิทยากรนะครับพี่ลำดวนทุกคนตบมือต้อนรับพี่ลำดวนพี่อีนะครับจากศูนย์28
ป่วยที่มีโรคประจำตัวผู้สูงอายุยังมีอาการรุนแรงอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นก็คือป้องกันตัวเองเหมือนเดิมนะคะ อันนี้ไปเร็วๆ แล้วก็โรคที่เจอในผู้สูงอายุได้อีกก็คือ RSV ไข้หวัดใหญ่ที่กลุ่มเดียวกันกับโรคโควิดเนาะ การรักษาการป้องกันตัว เหมือนกันนะคะ
มีสองด้านนะคะ มีด้านในเห็นไหม มีนี่แล้วก็ด้านนอกเห็นไหม เวลาพันเราต้องเอาด้านนอกไหมคะ ด้านนอก นะเวลาเราจับเนี่ยมันจะได้สะดวกถ้าด้านนี้มันจะหล่นเลยมันไม่สะดวกนะ เวลาจับพันนะเพื่อนปุ๊บเนี่ยก็พันไป นะพันไปที่ข้อดึงนิดนึงอย่าให้แน่นเกินไปที่บอกว่าเดี๋ยวเลือดไม่ไปเลี้ยงนะแล้วก็ต้องพันออกมาอย่างนี้ แล้วก็พันเป็นเลข8นะเลข8มือนะข้อมือ ข้อมือข้อมือแต่ถ้าข้อแขนเดี๋ยวเราพันขึ้นไปอีก นะ
หัวท้าย
แล้วคอยสังเกตด้วยนะนิ้วเขาสีม่วงหรือเปล่า ถ้าสีม่วงอะไรแสดงว่าแน่นไปแล้วต้องคลายนะอย่าพันแน่นเกินไปก็เลยคือสังเกตว่านิ้วเขาสีม่วงหรือเปล่านะถ้าสีม่วงต้องคลายเลยนิดนึงนะคะแสดงว่าเราพันแน่น
ไม่ใช่ทาเล็บสีม่วงมานะ
ก็คือสีผิวเปลี่ยนเป็นสีม่วงแสดงว่าแน่นไปก็ต้องคลายให้เขานิดนึงแล้วก็เอาอะไรดามใช่ไหมเวลากระดูกหักข้อเคลื่อนเวลาเด็กเล่นน่ะที่กระโดดเขาเรียกกระโดดอะไรนะกระโดดหกอะไรเนี่ย
ปกติอะค่ะ ถ้าเกิดเหตุการณ์จริง เราจะไม่วางโทรศัพท์จาก 1669 1669เขาจะเป็นคน บอกว่าทำยังไงต่อ
ทำยังไงต่อ
อันนี้กรณีที่มีคนช่วยหลายคน แล้วก็ถ้าสมมติไม่เป็นไร
โอเค
หนูว่าหนูเสียงดัง
ไอ้แย่
แล้วก็ถ้าสมมติว่าอันนี้คือกรณีเราไม่มี AED แต่ถ้าเรามี AED พอดีพอดีของหนูไม่มีตัวสำหรับมาสอนเนาะก็คือ AED เนี่ยจริงๆหนึ่ง แล้วก็ขาออกมา แล้วก็ถ้าสมมติใครที่ป่วยบ้างมี AED อ่ะแถวแถวเราที่ใกล้ที่สุดที่มี AED ที่ไหนคะ รู้ไหมมีใครรู้ไหม
รถไฟฟ้ามีไหมรถไฟฟ้า สถานีตำรวจมีไหมขอต
เวลาแค่5 ถึง 10 วินาทีพอ ถ้าคุณใช้เวลาเกินนั้นน่ะ โอกาสรอด ของ จะลดลง 10%นึกออกไหมคะ
ใครยังไม่ออกมั่งออกมาเลยนั่นแหละข้างหลังสองคน
ใครอยากฝึกเดี๋ยวไปชุดจิตอาสาอีกชุดหนึ่ง
มาเลย
นะครับ
สองคนนั่นแหละมาเร็วมาช่วยคุณครูเร็ว
มาแล้วนะให้ได้ประโยชน์กลับไป
เนาะเสร็จแล้วทีนี้ ถ้าเป็นคนท้อง มีสองคนช่วย จะดีที่สุด เพราะว่าถ้ามีคนท้องมันจะต้องมีอีกคนนึงอะค่ะดันท้อง ของคนท้องไป เพราะว่า ท้องเขาจะมากดเส้นเลือดดำใหญ่ ด้านขวา อ่ะ
เบอร์อะไร
669ค่ะ
แล้วว่ารายงานไป
เพียง
เจอคนเป็นลมค่ะ
ผู้ชายผู้หญิงอายุประมาณเท่าไหร่
ผู้หญิงค่ะ อายุประมาณ 59 ค่ะ
โอ้ย169ไม่มาแล้ว
1646
ไม่เอาเบอร์เดียวนี่จะไปเบอร์อื่น
1669อยู่ซอยไหนครับ
อยู่ซอยเจริญนคร14ตอกตุ๊กตาค่ะ
อ้าว
แยกที่เท่าไหร่เหรอ
แยก 12 ค่ะ
เข้าถนนอะไรอ่ะ
ถนนเจริญนคร 14 ค่ะ
โอเค เดี๋ยวจะรีบไป
อ้าวโน้มตัวมาข้างหน้าเลยครับ
เอาเครื่อง AED มาด้วยนะคะ
เอาเครื่อง AED มา
เอาใช่ใช่ เอาทำไมละมือนะมือแบบ
มีคนเป็นลมค่ะช่วยด้วยค่ะโทรศัพท์เลยโทรศัพท์เร็วโทรศัพท์
เอา 1669
แล้วไงต่อรายงานเลย
รายงาน
คนเป็นลม
มีคนเป็นลมครับ
ผู้ชายผู้หญิงอายุประมาณเท่าไหร่
มีคนหมดสติ
มีคนหมดสติเป็นผู้ชาย
ไม่หายใจหยุดหายใจ
หยุดหายใจเป็นผู้ชายอายุประมาณ40
เอาเครื่องไอ้นี่กระตุ้นหัวใจไปด้วย
เอาเครื่อง AED
มาด้วย เครื่องกระตุ้นหัวใจ
อยู่ไหนอยู่ซอยไหนครับ
ซอยเจริญนคร14แยก12ครับ
โอเคเดี๋ยวจะรีบไปคะ
ขั้นตอนที่หนึ่งวัดหัวใจจะมาเสร็จปลุกเขาด้วยทำท่าตบไหล่สองมือสองมือ ตบแรงหน่อย
ในปากมีอะไรเปล่า
ดูได้มีอะไรไหม
ในปากมีอะไรก็ต้องบีบนะบีบปากแล้วตะแคงหัวเด็กนิดหนึ่งนะแล้วก็ให้ดูว่ามีอะไรมีอะไรก็บีบ
บีบปากไม่ไปบีบคอเขา
หมดสติครับ
สารวัตรเดินเข้ามา
สารวัตรเดินเข้ามา
เช็คดูเอาเช็คดูดิหายใจไหม
ตรวจเช็คดูครับ
แต่ประมาณในครั้งนี้ ไปโทรศัพท์ถือโทรศัพท์ไปสารวัตรเช็ค
อ่ะ
ฮัลโหล
ก่อน
คุณ
นั่น 1646 ครับ
เช็คก่อนหายใจไหม
เอามืออังมืออัง
มีคนเป็นลมหมดสติครับ
เอามืออังจมูกดู
ขอความช่วยเหลือด่วนด้วยครับ
เอามืออังจมูก
ไม่หายใจไม่หายใจ
มืออังจมูก
มาด่วนเลยนะครับมาด่วนเลยนะครับ
โอเคไม่หายใจ
CPR ทำไงต่อ
หน้าอกกระเพื่อมไหม
ผมไม่กระเพื่อม
เตรียมพร้อม
โอเค ปลุกก่อน
มาเลยครับมาเลยครับมาเลยครับมาด่วนเลยครับ
อยู่ซอยอะไรคะอยู่ซอยอะไร
อยู
สารวัตรห่มอเตรียมปั๊มหัวใจสารวัตรวางมือ
แถว โรงเรียนวัดทองเพลงครับ
ซอยอะไรคะ
ซอยเจริญนคร14ครับ
เอา มือไหนถนัดอยู่ล่างหรืออยู่บนมือไหนก็ได้
โอเค
ครับขอบคุณมากเลยครับมาด่วนเลยนะ
ได้เลยได้
กำมือนิดนึง
ครับ
กำไว้
โอเคค่ะ
โน้มตัวมาข้างหน้าอีกโน้มตัวมาข้างหน้าโน้มตัวอีกนิดนึงโอเค
อันนี้ผู้หญิงผู้ชาย
ถูกต้อง
ถ่ายรูปเทคนิค
พี่
คนแจ้งคนแจ้งผู้ชาย
ผู้ชาย ผู้ชายหญิงผู้ชายผู้ชาย
ผู้ชายครับผู้ชายผู้ชาย
169
ไปเอาเครื่อง AED มาด้วย
อันนี้ต้องปั๊มกี่ครั้ง
เอา
30
เครื่อง AED มีไหมคะ
ตอนหนึ่งนาที
มีเครื่อง AED ไหมครับเอามาด้วยนะครับผมขอบคุณมากเลย
ประมาณเอา
ของสอนอมีไหมสอนอ
ครับ
กดลึกๆหน่อยครับว่ากดลึกนิด
ใกล้ๆแถวนั้นอ่ะ
มาแถวสน.
นึงอย่าที
ก็ได้ครับสมเด็จเจ้าพระยาก็ได้ครับ
กดลึกๆเป็นจังหวะ
ไปเอามาก่อนนะ
นะครับ ผมว่าที่ร้อยตรีขอไทยคุณสุขนะครับประธานชุมชนซอยวนาวรรณครับ ครับวันนี้นะครับทางชุมชนนะครับ ร่วมกับสำนักงานเขตของศาลนะครับโดยฝ่ายพัฒน์ได้นำงบประมาณของสปสช.นะครับแล้วก็ศูนย์28ศูนย์สาธารณสุข เขตของศาลนะครับแล้วก็สน.สมเด็จเจ้าพระยานะครับร่วมอบรม โครงการ ช่วยชีวิตเบื้องต้นนะครับโดยใช้วิธี ใช้เครื่องกระตุ้นหัวใจ AED แล้วก็ PCR เป็นการรักษาเบื้องต้นนะครับปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วก็ สำหรับใช้กับผู้ที่หมดสติหรือไม่หายใจฉุกเฉินนะครับเวลาประสบพบเหตุนะครับวันนี้เราได้คน3วัยนะครับก็คือนักเรียน โรงเรียนในพื้นที่คือโรงเรียนวัดทองเพลงนะครับแล้วก็ครูนะครับแล้วก็ ผู้ใหญ่สำหรับที่จะอยู่บ้านนะครับผู้สูงอายุที่อยู่บ้านนะครับจะได้มีกิจกรรมแล้วก็ได้ฝึกอบรมนะครับแล้วก็คณะกรรมการชุมชนจะอบรม วิธี ช่วยเหลือชีวิตเบื้องต้นก็คือ PCR และการใช้เครื่องกระตุ้นหัวใจ AED ในวันนี้นะครับเพราะว่าเป็นโครงการของทาง กรุงเทพมหานครนะครับโดยท่านปลัดนะครับ ให้ เป็นโครงการถวายแก่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานะครับครบ6รอบ72พรรษานะครับทางการชุมชน ก็เล็งเห็นถึงความสำคัญตรงนี้ก็เลยของบสนับสนุนนะครับมาจัดกิจกรรมในวันนี้นะครับ เพื่อให้ ทุกคนมีความรู้เบื้องต้นนะครับกับการใช้ เครื่องกระตุ้นหัวใจไฟฟ้า AED และก็ การปั๊มหัวใจด้วย ระบบ PCR ตามขั้นตอน มาตรฐานของ การรักษาพยาบาลนะครับเวลาประสบพบเหตุ ซึ่งหน้านะครับ และการช่วยเหลือและเบอร์ติดต่อ 1669 นะครับเป็นเบอร์กลางสำหรับ ศูนย์ช่วยเหลือเอราวัณหรือหน่วยงานอื่นก็แล้วแต่นะครับเพื่อจะนำผู้ป่วยส่งโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดนะครับแล้วก็อาจจะมีเครื่อง AED ติดมาด้วยเวลาแจ้งนะครับ อันดับแรกนะครับก็ต้องดูด้วยว่าผู้ป่วยนะครับ อายุเพศวัยนะครับอาการนะครับแจ้งทาง หน่วยเอราวัณด้วยนะครับเขาจะได้เตรียมเครื่องมืออุปกรณ์มาช่วยเหลือ หลังจากที่เราได้ช่วยเหลือเบื้องต้นไปแล้วนะครับ หรือวันนี้ก็ถือประสบความสำเร็จอย่างสูงนะครับในการใช้งบประมาณและเรามีการเลี้ยงอาหารมีของว่างนะครับมีเครื่องดื่มครบและมีห้องประชุมโดยท่านผอ.องอาจนะครับผอ.โรงเรียนวัดเพลงให้การสนับสนุนห้องประชุมโรงเรียนซึ่ง มีสภาพแวดล้อมที่ดีและต้องขอขอบคุณนะครับทางเขตคลองสานโดยฝ่ายพัฒนาชุมชนนะครับสน.สมเด็จเจ้าพระยาแล้วก็ศูนย์สาธารณสุข 28 เขตคลองสานนะครับแล้วก็ พี่น้องประชาชนคณะกรรมการชุมชนและจิตอาสาเขตคลองสานนะครับ ขอบคุณมากครับ
ไม่มีซื้อ